Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ช่วงของเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาตลาดก็แดงเนาะตอนนี้ก็เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับเราก็มาดูกันว่าทิศทางต่อจากนี้นะ Bitcoin หรือว่าโลกคริปโตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโดยเราจะไปดู scope ในส่วนตัวภาพใหญ่แล้วก็ซอยย่อยไปดูในส่วนของตัวภาพเล็กกันก่อนเนาะเพราะว่านะครับพอเปิดมาต้นเดือนแบบเนี้ยปกติแล้วในช่วงแบบนี้มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเขียวๆถูกไหมครับแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าที่มันแบบไม่ได้บวกเขียวแรงแบบทุกตัวจะมีบางตัวที่บวกนะครับหรือว่าจะเป็นแดงซะส่วนใหญ่อะไรแบบนั้นนะอาจจะเป็นไปได้ว่ามันตรงกับช่วงของตัววันเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ด้วยนะก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมันไม่ได้แบบมีความเขียวแบบพรืดอะไรตามที่แบบเราเคยเห็นแบบ 20% 30% อะไรแบบนั้นเนาะแต่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวโลกของคริปโตกันบ้างนะครับว่านะครับหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงเนาะไปดูที่นะครับตัว Ethereum ETF เนาะหุ้นที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้นะมันเป็นยังไงบ้างก็ลบลงมา 2.99 ก็คิดว่านะครับราคาของ Bitcoin ช่วงนี้น่าจะยัง sideway หรือว่า Ethereum ยัง sideway ออกข้างอยู่นะครับก่อนที่จะมีการพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงของวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็เป็นไปได้ครับที่วันจันทร์เนี่ยอาจจะมีความเขียวมาให้เราได้ยนโฉมก็ได้แล้วตัว Bitcoin ETF เองนะครับก็ประมาณซักนะครับลบประมาณ 0. นะครับ88% ประมาณนี้นะก็เหมือนกับ Ethereum เลยนะบาทที่จะ sideway ออกข้างเหมือนกันเนาะพร้อมที่จะขึ้นหรือจะลงเนี่ยก็ต้องรอตัดสินว่าวันจันทร์เปิดมาจะมีข่าวแบบเขียวเขียวแบบดีๆบ้างหรือเปล่าหรืออาจจะเขียวหลังจากปิดจบนะครับ7โมงไปเลยก็ได้ใครจะรู้ถูกไหมครับแล้วก็เรามาดูที่ตัว Bitcoin Monthly Return เนาะก็นะครับในส่วนของตัวเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่านะครับ Bitcoin เนี่ยปิดจบได้สวยนะครับก็เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 17% ของนับตั้งแต่ปี 2021 จนถึงปี 2025 เนาะโดยนะครับอัตราการชนะแล้วก็ความเขียวความแดงมันอยู่ที่ 9 กับ 7 นะครับคือเขียว 9 แดง 7 เนาะก็โอเคนะมันมีการติดบวกขึ้นมาที่ประมาณสักหลัก 10% แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วสำหรับเดือน ที่ผ่านมาเนาะทีนี้ครับมาที่เดือนนี้นะครับเดือนมิถุนายนนะครับก็มีอัตราการชนะหรือว่าเขียวเนี่ย8นะครับแล้วก็แดงเนี่ยอยู่ที่6นะครับเป็นไปได้ไหมว่าเดือนนี้นะครับจะเขียวเหมือนกับเดือนที่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่านะครับกูรูหลายคนหลายท่านเนาะก็คาดการเอาไว้ว่า Q2 เนี่ยจะเป็น Q ที่ดีของ Ethereum แล้วก็จะเป็น Q ที่ดีของ Altcoin เนาะทีนี้พอพูดถึง Altcoin ครับเราไปอัปเดตสถานะของ Altcoin กันบ้างว่าไปถึงไหนแล้วนะก็โอ้โหนะครับเอาคอยยังไม่ได้ไปไหนเลยครับแต่ว่า Bitcoin เนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่เนาะก็สามารถที่จะนะครับเป็นในส่วนตัว Bitcoin Season ได้อยู่นะแต่ว่าเอาคอยยังไม่เห็นนะครับก็ให้เขาเวลาเขาสักหน่อยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตามรูปแบบเก่าที่เราดูเราก็จะเห็นอยู่แล้วครับว่ามันมักจะเป็นยังไงเนาะก็คือจุดที่เราจะสังเกตเห็นก็คือว่าจุดนี้ถูกไหมครับทันทีที่เขาลงมาแบบนี้เพิ่มจะมีการแง่งขึ้น1ครั้งนะครับแล้วก็ลงมา หลังจากนั้นครับก็จะมีแง่งอีกแล้วก็ขึ้นไปถึงจะเป็นเอาคอยเนาะทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้วิธีการนี้ในการดูเหมือนกันก็ตอนแรกที่เขาลงมาปุ๊บตอนนี้แง่งที่1ครับอ่ะแล้วก็ลงมาแล้วอาจจะเป็นแง่งที่2ตรงนี้ แล้วก็ลงมาแล้วก็ค่อยจะเป็นแง่งที่3ขึ้นไปแบบนี้อ่ะก็เป็นได้นะครับ ก็คงต้องรอดูหลังจากนี้ครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าตอนนี้สามารถรับอยู่ได้นะจุดเดิมนะก็อาจจะเป็นไม่ได้ครับว่าลากยาวไปจนถึงส่วนของตัวปลายปีเนาะแล้วเราจะได้เห็นประมาณสักพฤศจิกาอะไรแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่เป็นเอาคอยตรงเนี้ยก็อยู่ราวสักพฤศจิกาธันวาเนาะประมาณสักวันที่6ธันวานะครับครับก็คือปลายนะพฤศจิไปที่ต้นนะครับตัวธันวาอะไรแบบนั้นเนาะ ก็ช่วงของตัวสิ้นปีพอดีอย่างที่หลายคนก็เคยจับตาดูนะครับ ทีนี้พอเริ่มสัปดาห์ใหม่เดือนใหม่นะครับก็ขอพาไปอัปเดตที่ Bitcoin Heat Map กันบ้างจะได้รู้ว่าหลังจากนี้ Bitcoin จะเคลื่อนตัวไปยังไงนะครับอันนี้เป็นแบบระดับ week เลยนะเปิดมานะครับต้นสัปดาห์ก็ต้องดูกันที่ระดับนี้ ทีนี้เพื่อนๆก็คงจะสังเกตเห็นนะครับจุดที่เรามักจะคุยกันอยู่บ่อยๆเนาะคงไม่ต้องพูดอะไรให้มันมากนะครับคือจุดนี้ถูกไหมครับ ที่เราไฮไลท์สีแดงไว้เนี่ยจุดนี้นะครับคือจุดที่มันเข้มเนาะเพราะว่าข้างล่างเนี้ยตรงเนี้ยคือไม่มีแล้วนะครับก็แสดงว่าหลังจากนี้นะครับ Bitcoin อาจจะต้องขึ้นไปกวาดนะครับที่นะครับจุดที่แสนหมื่นกว่าๆเนาะก็ประมาณอยู่ที่ 110,700 ประมาณนั้นนะครับจริงๆแล้วมีสูงกว่านั้นด้วยนะ ก็ถ้าเกิดว่า Bitcoin ยังคงรูปแบบเดิมนะครับก็จำเป็นจะต้องขึ้นไปกวาดเนาะก็สำหรับใครที่เห็นจังหวะตรงนี้ อาจจะเป็นบอกถ้าเกิดว่าลงมาขนาดนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เขาเนี่ยจะต้องขึ้นไปกวาดกระบวนก็ได้เนาะแล้วก็อาจจะทำกำไรเนาะเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะครับถ้าเกิดไปแสนที่ 10,000นะครับจนถึง 15,000ได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่โหกำไรพอตัวเหมือนกันนะ แล้วพอพูดถึง heat map นะครับเราก็ต้องพูดถึงปลาวาฬถูกไหมครับปลาวาฬที่ก่อนหน้านี้นะครับที่มักจะมั่นใจแล้วก็มีความบังเอิญอยู่เรื่อยๆเนาะที่สามารถแทงถูกเนาะแต่ว่าหลังสุดเนี่ยเขาก็ได้มีการแทงผิดไปประมาณสัก 1,000 ล้านนะครับแล้วก็คือเจ้าเท่าตัวถูกไหมครับอ่ะทีนี้ครับหลังจากนั้นนะก็ได้มีการนะครับซื้อ Bitcoin เพิ่มนะก็คือในส่วนของตัวเลเวลเลทเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่านะครับเขาก็ได้จัดไปเหมือนเดิมครับ BTC long นะคูณ 40 เนาะประมาณสัก 46 ล้าน โอ้โห ตัวเลขคุ้นๆมากนะครับ เพราะว่าเหมือนกับช่วงตอนที่เขาเริ่มต้นเลยนะอันนี้ก็ได้เปิดสถานะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อประมาณสัก ช่วงของวันอาทิตย์วันเสาร์คาบมาวันอาทิตย์เพราะว่าเวลาของเรามันจะเร็วกว่าของเขาหน่อยๆถูกไหมครับก็บวกไป 7 ประมาณนี้ รอบนี้เขาจะทายถูกอีกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ก็ต้องคอยจับตาดูแต่ว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดเราดู heat map เนาะก็โอกาสที่มันจะขึ้นก็คือมันก็มีมากนะครับ แล้วก็ยิ่งครับถ้าเกิดว่ามาผนวกกับข่าวนี้อีก ซึ่งก็คือนะครับทรัมป์มีเดียก่อนหน้านี้นะครับที่กำลังที่จะหาเงินมาซื้อแล้วก็ตกลงกันหรือว่าระดมทุนกันมาซื้อเนี่ย Bitcoin เนาะก็ตอนนี้นะครับก็ได้มีการลงนามอย่างเป็นทางการสำหรับทรัมป์มีเดียนะครับมีการลงนามข้อตกลงอย่างเป็นทางการมูลค่า 2 จุดนะครับ32 พันล้านดอลลาร์ในการซื้อ Bitcoin ซึ่งก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของคลังเขาเอามาเหมือนกับพี่เอกมิคเซอร์อย่างนี้เนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้พูดถึงกันว่าโอเคการที่ Bitcoin Strategic Reserve เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับทรัมป์ยังไม่ได้แบบอนุมัติแบบตูมตามมาจะเป็นไปได้ว่าเขาก็คงที่จะนำหาเงินมาที่เก็บ Bitcoin เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาแบบไม่ได้เก็บเลยแล้วเขาประกาศแล้ว Bitcoin ราคาขึ้นไปโอ้โหถ้าเป็นแบบนั้นเขาคงจะเสียดายถูกไหมครับเพราะว่าเป็นคนที่ทำให้ Bitcoin ขึ้นก็ต้องได้อะไรสักนิดสักหน่อยเนาะและการที่นะครับทรัมป์มีเดียมาถือ Bitcoin แบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าเขาเก็บมาจนพอใจแล้วถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เขาจะประกาศในส่วนตัว Bitcoin Strategic Reserve ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ Bitcoin ราคาขึ้นและหลังจากนั้นครับเขาก็จะได้ในส่วนของตัวกำไรจาก Bitcoin ที่เขาเก็บมาด้วย 2 คือไม่ตกรถด้วยในการที่ Bitcoin ราคาขึ้นเนาะและ 3 คือนะครับได้ใจของชาวคริปโตไปด้วยถูกไหมครับและ 4 คือทำตามนโยบายไปด้วยถูกไหมครับอันและที่ 5 คือ rank อันดับเศรษฐีของเขาก็ขยับขึ้นด้วยถูกไหมครับและนี่นะครับอาจจะเป็นเหตุผลว่าโอเคทำไมเขาถึงยังไม่ได้แบบเปิดลงนามหรือว่าจัดตั้ง Bitcoin Strategic Reserve แบบจริงๆจังสักทีอาจจะเป็นไปได้ว่ารอให้เขาเนี่ยหรือว่าบริษัทของเขาเนี่ยได้เก็บเข้ามาก่อนหรือเปล่านะอันนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาของเราเนาะ แต่นะครับก็ยังมีคนคนหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยไม่เชื่อว่านะครับอเมริกาเนี่ยหรือว่านะครับรัฐบาลเนี่ยจะเก็บ Bitcoin เข้าคลังสมบัติของชาติเนาะเพราะว่า CEO ของตัว JP Morgan เนาะเขาก็ชี้ชัดเลยว่าสหรัฐเนี่ยไม่เก็บ BTC เข้ามาในคลังสมบัติของชาติอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่านะครับ CEO คนนี้เขาก็มักที่จะพูดแล้วก็ไม่ค่อยชอบ Bitcoin อยู่แล้วอยู่เรื่อยๆถูกไหมครับแต่ว่าเขาเนี่ยบริษัทของเขาเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ถูกไหมก็มีการเก็บ Bitcoin อยู่เหมือนกันถูกไหมครับเหมือนกับเจ้าอื่นเนาะทีนี้ครับ CEO ของตัว JP Morgan เนาะเขาก็แนะว่าสหรัฐเนี่ยไม่ควรที่จะเก็บนะในส่วนของตัวหรือว่าตุน Bitcoin เข้ามาเก็บไว้เขาก็ไม่เคยชอบแล้วก็ต่อต้านมันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะคงไม่ต้องพูดถึงเขาเยอะนะครับแต่ว่ามุมมองของเขาก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เราสามารถจับมานะครับนั่งวิเคราะห์ได้เนาะสำหรับสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำนะแล้วก็อีกหนึ่งการเคลื่อนไหวที่อาจจะเป็นข่าวดีต้อนรับนะครับในส่วนตัววันจันทร์เปิดมาอาจจะเขียวก็ได้เพราะว่าวันที่ 31 นะครับก็ FTX เนี่ยเขาก็ได้ประกาศเนาะก็มีการเริ่มแจกจ่าย เงินนะครับครั้งที่ 2 มูลค่า 5,000 ล้านดอลลาร์ก่อนที่เขาเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับคือครั้งที่ 1 แจกไปแล้วอันนี้คือครั้งที่2ครับให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับอนุญาตเนาะหรือผู้ที่นะครับคือเป็นเจ้าหนี้เขาหรือว่าได้รับผลกระทบนั่นเองเนาะตามแผนที่กำหนดการวางเอาไว้นะครับและเขาก็ยังบอกอีกครับว่าเงินเนี่ยจะได้รับประมาณสัก 1-3 วันทำการเนาะนับจากนี้นะครับก็คอยติดตามข่าวสารอยู่เนาะ 1-2 วันทำการก็คิดว่าจ่ายเมื่อวันอาทิตย์อยู่วันเสาร์ถูกไหมครับก็คาดว่านะจะมาได้ประมาณสักวันอาทิตย์หรือวันจันทร์อะไรประมาณนี้นะครับก็เม็ดเงินอาจที่จะไหลเข้ามาสู่โลกของคริปโตอีกได้ประมาณสัก 5,000 ล้านเนาะอาจที่จะไม่ใช่ทุกคนนะครับเอามาซื้อคริปโตเพิ่มเข้าไปอีกแต่อาจที่จะมีบางส่วนเนาะของ 5,000 ล้านนั้นเข้ามาก็ได้แล้วตลาดอาจที่จะเขียวต้อนรับวันจันทร์ก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่แค่ Bitcoin เท่านั้นนะครับที่มันมีเรื่องดีเนาะเพราะว่าล่าสุดเนี่ย SharpLink Gaming นะครับก็ได้ระดมทุนนะครับ 1,000 ล้านเหรียญนะเพื่อที่จะซื้อนะครับตัว Ethereum เข้ามาโอ้โหเรามักจะได้ยินแค่ว่าระดมทุนซื้อ Bitcoin เนาะตอนนี้ระดมทุนซื้อ Ethereum เนาะแต่ก็น่าสังเกตนะเพราะว่าช่วงหลังๆมานี้นะครับ Ethereum สามารถที่จะเอาอยู่นะแข็งนะครับก็เป็นการที่อยากจะซื้อยื้อนะครับแล้วก็กระชากขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเนาะคือพยายามต้านแรงกดในการขายอยู่เรื่อยๆแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยคือขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเล่นรอบเล่นสวิงเนี่ยบางคนก็ถือว่าโอ้โหจังหวะนี้ Ethereum เนี่ยมีช่วง gap ให้ได้เล่นมากกว่า Bitcoin อีกถูกไหมครับอ่ะก็ถือว่านะแล้วก็นะครับในส่วนตัว ETF เนาะก็กำลังมาเลยถูกไหมครับก็มีการซื้อเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่ร่ำไปนะแล้วเรานะครับก็รู้ดีกันครับว่าเจ้าตัวนะครับ Ethereum มักจะทำได้ดีในไตรมาสนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าหลังจากนี้ Ethereum เนี่ยจะว้าวก็ได้นะแต่ก็มันไม่ใช่มีข่าวดีมาทั้งหมดนะครับก็ยังมีข่าวที่ไม่ดีอีกเนาะเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยสหรัฐนะครับก็นะครับจะเพิ่มการคว่ำบาตรบริษัทเทคโนโลยีของจีนเนาะโดยมุ่งเป้าไปที่บริษัทลูกๆก่อนนะก็คือสมมุติว่า TikTok ถูกไหมครับมีบริษัทลูกๆอาจจะแยกออกมาเป็นนั่นนี่นู่นถูกไหมครับก็จะเล่นงานเหล่านั้นก่อนค่อยไปเล่นบริษัทแม่อะไรแบบนั้นก็เหมือนกับบริษัทผลิตชิปนั่นนี่นู่นนั่นแหละครับก็เป็นธรรมดาเนาะเพราะว่านี่คือสงครามเนาะโอ้บางคนก็บอกโอ้โหกำลังที่จะดีเลยนะศาลสหรัฐกำลังสั่งในส่วนตัวภาษีมาแต่ว่าทรัมป์ก็ไปอีกทางหนึ่งนะก็มาคว่ำบาตรแทนนะอันนี้อยู่ในอำนาจของเขาเขาก็สามารถที่จะทำได้โอ้บอกว่าตลาดมันก็จะแดงอีกนะเนี่ยก็นะครับกำลังมีข่าวดีๆมากับว่ามีข่าวในส่วนตัวแบบนี้มาซะได้เนาะทีนี้ก็มาดูในส่วนตัว Bitcoin Spot ETF กันบ้างโหก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ในช่วงของตัววันที่ 30 นะครับวันเสาร์อาทิตย์ที่ลากๆมากันเนี่ย Bitcoin จะแดงเนาะเพราะว่านะครับเม็ดเงินมันมีการไหลออกไปจาก ETF เนาะโดย BlackRock เนี่ยก็ไหลออกไปนะครับ430 ล้านนะครับ Fidelity 13 ล้านนะครับแล้วก็ Bitwise นะครับ35 ล้าน ตามมาด้วย ARK เนี่ย120 ล้านนะครับ Grayscale อีกเนาะ16 ล้าน โดยรวมแล้วนะครับไหลออกไปที่ 616.1 ล้าน โอ้โห เกิน 500 ล้านแบบนี้ก็ไม่แปลกใจนะก็โอเค เจ็บอยู่พอตัวนะครับสำหรับแฟนๆคริปโตเนาะแต่ว่านะครับมันก็น่าแปลกปกติแล้วถ้าเกิด Bitcoin ออกไปขนาดนั้นนะครับ Ethereum เนี่ยก็คงที่จะไม่รอดนะแต่ว่ากับเซอร์ไพรส์ครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 70 ล้านนะครับโดยทำให้นะครับมีเงินไหลเข้ามา 70 ล้านทำให้มีใครขายออกเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าถ้าเกิด Ethereum ไหลออกไปอีกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ทำให้ตลาดแดงมากกว่านี้ก็ได้ แล้วการที่นะครับบริษัทในส่วนของตัว gaming เนาะเข้ามาระดมทุนซื้อนะครับปลาวาฬทำการ long เนาะแล้วก็ Ethereum ทำได้ดีช่วงนี้มี ETF ที่ซื้อเข้ามาด้วย อาจจะเป็นไปได้ว่ารอบนี้นะครับ Bitcoin Dominance ลดลงอาจจะเป็นตาของ Ethereum เป็นตาของ Altcoin แล้วไหมอาจจะเป็นอะไรที่เราจะต้องจับตาดูหลังจากนี้ Ethereum อาจจะทำได้ดีก็เป็นได้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ